สวัสดีครับ
เราเคย
รู้จักกันหรือเปล่า ท่าทางคุ้นๆแค่ผมมองคุณไม่ค่อยชัด เงยหน้าสักนิด ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก น่ามองยิ่งนักสักวินาทีที่เห็นหน้า มือถือยัดด้วย MV มีเล็บโชว์มากมาย ก้มตา ไป ยิ้มหัวเราะคนเดียว ตะโกนโคตรไปสุดดัง
จบลงที่ฉัน
ต้องพึ่ง
ร้องมั่วละ
โอมผมชอบยุนอาเจสสิกาโอนางฟ้า Kissing you oh baby funny ทำผมใจลอย ผมชอบคิมแทยอนโอสุยองโอซอยอนโฮยอนซันนี่และยูริ รักทุกคนโดยไม่ต้องมองตา ขอแค่มองจอ งั้นเอาเป็นว่า
ถ้าคาถาผมไม่สำเร็จ สารรูปอย่างผมก็ไม่สำเร็จไม่สำคัญ สารภาพผมมันแค่someone ที่คิดว่ารักแท้แค่เรื่องมองตามันสำคัญกว่าสมการ something in my eyes น่าค้นหากว่าสมดุลที่ข้างกาย สมการแค่ x y แค่สองทีกำลังมีหารด้วยไอ้ยะ x ตาย ก็นอกเรื่องไม่ตั้งไกลไอ้เรื่องทะเลนทะลึ่งคิดไม่ถึงจริงๆมันขี้อาย ให้คุยกันเป็นพี่ชาย น่ารักอย่างคุณใครเป็นแฟนเขาคงกุ้มตายก็จีบกันวุ่นวาย
ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงเต็มไทม์ไลน์โซชิเตอร์ never die
รั
รักเธอทั้งเก้า
ก็ร้องไม่ได้
อะไรวะ รักเธอทั้งเก้า รักเธอทั้งเก้าลืม โซชิเขาขอโทษเขาลืม ใครเป็นคนร้องเพลงนี้วะ
แฟนเขา
ไม่ หมายถึงคนที่คบ
ไม่รู้ชื่อ
บ๊ายบายหน่อยสิ
ไม่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อืม